นักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา 6 คนที่โดนกล่าวหาในข้อหากบฏทรยศชาติ จากการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลบนแพลตฟอร์ม Facebook ถูกทางการไทยส่งตัวกลับประเทศเพื่อขึ้นศาลตามการรายงานของ AP อ้างอิงตามกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับ กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยขแมร์หรือว่า Khmer Movement for Democracy ที่ก่อตั้งโดยแกนนำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ที่ต่างแดน วิจารณ์ว่าการส่งตัวกลับจะทำให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 6 นั้นเผชิญกับการปฏิบัติที่ไร้ความเป็นมนุษย์และต่ำทรามในทัณฑสถานกัมพูชาที่มีความแออัด ที่ผ่านมากลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่มกล่าวหาว่ารัฐบาลไทยและกัมพูชานั้นมีข้อตกลงในทางพฤตินัยให้ส่งมอบตัวผู้เห็นต่างทางการเมืองที่ลี้ภัยคืนให้แก่กันและกันครับ ในฝั่งกัมพูชาเสียงวิจารณ์ดังกล่าวนั้นมีมาตั้งแต่สมัยการนำของฮุนเซนที่ครองอำนาจยาวนานเกือบ 40 ปี เรื่อยมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันที่นำโดยฮุนมาเน็ตผู้เป็นบุตรชาย ผู้ชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2023 ที่หลายชาติมองว่ามีความไม่เปิดกว้างและไม่เป็นธรรม ผู้ถูกส่งตัวกลับครั้งนี้เป็นหญิง 4 คนและเป็นชาย 2 คน และทุกคนมีความเกี่ยวข้องกับพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงในประเทศ ที่โดนปราบปรามด้วยการยุบพรรคเมื่อปี 2017 และตามมาด้วยการดำเนินคดีและการจับกุมคุมขังสมาชิกพรรคเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยให้ข้อมูลโดยไม่เปิดเผยตัวตน ว่าผู้ลี้ภัยทั้ง 6 คนบวกกับอีก 1 คนที่เป็นเด็กอายุ 5 ขวบ ถูกคุมตัวที่จังหวัดปทุมธานีในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนถูกส่งตัวกลับกัมพูชา ตามการรายงานของสำนักข่าว Radio Free Asia ที่อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงาน USAGM เช่นเดียวกับ VOA ครับ องค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ระบุในแถลงการณ์ในวันศุกร์ว่าเด็กวัย 5 ขวบคนดังกล่าวถูกนำตัวส่งครอบครัวที่กัมพูชาครับ เข็งโสนดินโฆษกกรมราชทัณฑ์กัมพูชากล่าวว่านักเคลื่อนไหวทั้ง 6 ถูกแยกคุมขังในหลายเรือนจำเมื่อ 25 พฤศจิกายนตามการรายงานของ AP และหากศาลตัดสินว่ามีความผิดจำเลยทั้ง 6 อาจได้รับโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี ทางด้านอัมสัมอัดที่เป็นผู้อำนวยการขององค์กรสิทธิมนุษยชนในกัมพูชาลิคาโยระบุว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวนี้ถูกศาลแขวงกรุงพนมเปญดำเนินคดีเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในข้อหาทรยศชาติ สืบเนื่องจากการโพสต์ข้อความวิจารณ์รัฐบาลกัมพูชาในโครงการสามเหลี่ยมความร่วมมือกัมพูชาลาวเวียดนามหรือว่า CLVDTA นะครับโครงการดังกล่าวนั้นเป็นข้อตกลงในแผนพัฒนาร่วมมือทางการค้าและการเดินทางย้ายถิ่นในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกัมพูชาและพื้นที่ชายแดนที่ติดกับลาวและเวียดนาม ซึ่งลงนามในปี 1999 และริเริ่มอย่างเป็นทางการในปี 2004 โดยสามเหลี่ยมความร่วมมือนี้ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นการมอบผลประโยชน์ให้กับต่างชาติ โดยเฉพาะการมอบสัมปทานที่ดินที่ถูกมองว่าเป็นการเสียที่ดินและอำนาจอธิปไตยให้กับเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศที่มีความบาดหมางในทางประวัติศาสตร์ และเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการประท้วงโครงการดังกล่าวในกัมพูชานะครับนำมาซึ่งการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่และมีประชาชนถูกจับกุมเกือบ100 คนโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ต้องสลายการชุมนุมเพื่อพิทักษ์ความเรียบร้อยและกล่าวหาว่าผู้ประท้วงมีจุดมุ่งหมายต้องการโค่นล้มรัฐบาลแต่ถึงกระนั้นนะครับในเดือนกันยายนรัฐบาลกรุงพนมเปญก็ได้ถอนตัวออกจากสามเหลี่ยมความร่วมมือดังกล่าวแต่ทว่าคดีความของผู้ชุมนุมนั้นยังคงดำเนินต่อไปครับ